สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะขอหยิบหมวกก่อน มีความไม่มั่นใจในตัวเอง
<laughs>
อ่ะพอใส่หมวกแล้วดูดีเลยอ่ะหล่อเลยอ่ะ
อุ้ย ก็จริงอ่ะ
เออ
เบย์เป็นคนต้องใส่หมวกละ
ใช่ต้องใส่หมวกแล้ว
สวัสดีครับอ่ะเอาใหม่ทุกคนจ๋าเข้ามาแล้วกดแชร์ใหม่นะเพราะว่าไลฟ์สดเมื่อกี้เบลบไลฟ์ไปแล้วนะครับเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยการปักหมุดสปอนเซอร์ผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะงวดนี้เลขอั้นน้อยมากรับรองว่างวดนี้ปังและเบมั่นใจมากมากมากด้วยบอกเลยนะและไปขอพรย่านาคมาด้วยและเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ที่เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนาะบังเอิญว่าเลขรถที่โดนต้นไม้ทับที่ข้างบ้านเบน่ะตรงกับเลขที่เบไปวัดย่านาคมาด้วย แต่อยู่ในเครื่องนี้ว่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวันพรุ่งนี้สำหรับเลขรถนะ สวัสดีสี่ร้อยคนครับ
อ่ะกดขอแชร์ใหม่นะคะไอคิวก็
ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครกดแชร์แล้วนะครับคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้สอบถามกันได้นะวันนี้รับรองว่างวดนี้ปัง เผลอๆถูกสามตัวด้วยงวดนี้มันหน้าไหม
มัน
<laughs> มันหน้าไหม แต่นี่มีลางจริงๆมึง
จริงๆแต่นี่รู้สึกเหมือนกันว่าเนี้ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนี่ถึงมั่นเพราะว่าเนี่ยไปวัดย่านาคมาแล้วนี่เสียงแซมซีใช่ไหมของคนอื่นอะในใบแซมซีคนอื่นคือไม่มีเลขแต่ใบแซมซีกูมีเลข ถ่ายรูปไว้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูทีเดียวเนาะสำหรับเลขที่ได้มาจากวัดย่านาคแล้วก็เลขทะเบียนรถเพราะว่า มันอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่เบใช้ไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้เครื่องนี้ไลฟ์เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อย่าให้พูดมากนะเพราะเหล็กบาดปากทุกคนจริงๆเจ็บมากตอนนี้กินอะไรไม่ได้เลยกินข้าวเผ็ดคือแสบปากมาก และเบคุณถ้าไม่กินเผ็ดคือกินไม่ได้ไงเราเป็นคนใต้เราติดรสชาติต้องกินเผ็ดอะแล้วมันแสบไปหมดเลยอะกินน้ำแกงอะ
อืม
เพราะว่าเหล็กบาดปากมันยังไม่ชินนะครับเพราะว่าเพิ่งติดเครื่องมือใหม่มาเมื่อวาน และปวดฟันมากที่สุดของที่สุดถ้าใครเป็นคนจัดฟันก็จะรู้เลยนะคะว่าใส่เหล็กครั้งแรกสามวันแรกคือทรมานสุดร้าวจนแดกอะไรไม่ได้ ต้องแดกโจ๊ก แล้วมันทำให้ หลายๆคนก็อาจจะดูว่าเบทำไมดูเหมือนไม่มีแรงไม่มี energy เลยมันเป็นแบบนั้นแหละค่ะเพราะว่ากินโจ๊กมันไม่อยู่ท้องนะคะ วันนี้กินกระเพาะปลาน้ำแดง แล้วด้วยบวกกับโรคที่เบเป็นด้วยเบเป็นโรคอาคาลักเซียคืออาหารไม่ลงกระเพาะคราวนี้กินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วกมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีแรงเนาะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยอย่าให้พูดเยอะนะครับขอ หนึ่งพัน คนเท่านั้น ทำไมคุณน้อยกว่าเมื่อกี้ล่ะ
อย่าเพิ่งสิเพิ่งแชร์
เพิ่งแชร์เหรอ
ใช่
แม่บุ๋มมาแชร์ด้วยนะแม่เข้ามาหรือยังอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ แต่พรุ่งนี้อยากขอเลขโนราแต่ก็อยากไปบ้านพี่บุ๋มด้วยทำไงดีวะ
ขอเลขโนราก่อนละกัน
เลขโนราเราขอตอนกลางวันไหมตอนเย็นก่อนไป
เออ
เนาะ เลขโนราเดี๋ยวเบจะขอให้ก่อนไปบ้านพี่บุ๋มตอนเย็นเนาะ พรุ่งนี้จะขอเลขทูปโนราให้แล้ววันพรุ่งนี้จะไปบ้านไปบอกสามตัวที่บ้านพี่บุ๋มนะครับ ใครอยากเจอชีแก้มขอหัวใจรัวๆหน่อยเร็ว พรุ่งนี้จะให้ชีแก้มขอเลขตาไข่ให้ด้วย
วันนี้มีคนบอกว่า
อยากได้สามตัวตรงจังแม่ เหนื่อยกับรอย เหนื่อยกับอะไรนะร้อยละยี่
อะไรคือร้อยละยี่อ่ะ
ดอกเบี้ยไงมึง กู้เงินไงเขาบอกว่าเขาเหนื่อยกับร้อยละยี่
ดอกเบี้ยอะไร อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปร้อยละสามสิบสามลดให้สามสิบสามบาทเออ
เออ
หายเร็วๆนะคะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันที่สามเนี่ยเบก็จะอาอาจารย์หมอนัดคุยแล้วก็วางแผนเรื่องการผ่าตัดโรคอาคาลาเซียที่เบเป็นก็จะหายแต่ไม่รู้จะได้ผ่าตัดวันไหนต้องรอต้องรอคุยวันที่สามก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยขอ หนึ่งพัน คนเร็วๆตอนนี้จะเก้าร้อยคนแล้ว ตบมือแบบแม่ปยา แล้วหน้าตายด้วยนะนางกดตบมือ
จริงๆหน้านิ่งหนึ่ง
<laughs> อ่ะ เร็วๆเห็นเม้นไหมคะเห็นทุกเม้นเลยค่ะเห็นทุกคนเลยนะจ๊ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวขอเมาส์มอยก่อนเนาะก่อนที่จะบอกเลขหลายๆคนยังไม่รู้ว่าโรคที่เบเป็นอ่ะคือเบเป็นผู้โชคดีหนึ่งในล้านนะคะ
อ้าวก็ใช้ได้แล้วนี่
เอาเหรอ
เออโห
เอออ่ะ
สลวนอ่ะเฟซ
ที่เบเป็นนะครับคือชื่อโรคว่าอาคาลาเซียซึ่งเป็นอาการมันจะคล้ายๆกับการเป็นกรดไหลย้อนใครที่เป็นกรดไหลย้อนให้ลองไปเช็คดีๆนะครับเผื่อเป็นโรคเดียวกับเบนะแต่ว่าน่าจะน้อยคนแหละที่เป็นเพราะว่าอาจารย์หมอบอกว่าคุณที่เป็นคือหนึ่งในล้านมันเกิดจากการติดเชื้อที่ปลายประสาทเหมือนเราท้องท้องเสียแล้วคราวนี้เวลาเราถ่ายอ่ะปลายประสาทมันหลุดมาด้วยมันทำให้หลอดอาหารของเราไม่บีบตัวนะครับก็เลยต้องทำการผ่าตัดเพื่อขยายหลอดอาหารให้อาหารลงกระเพาะคือตอนนี้เบมีปัญหาในเรื่องของการกลืนติดเวลากินอ่ะกินอะไรเข้าไปมันก็จะอาเจียนออกมาเกือบหมดเลยเนาะบางครั้งอ้วกอ้วกออกมาหมดเลยจนแบบว่า กูเพิ่งกินไปอ่ะแล้วอ้วกออกมาหมดเลยแล้วก็หิวตัวเองอะหิวแล้วตอนนี้คือน้ำหนักลดลดเอาลดเอาลดเอาจนแบบว่าซอฟนีเวอร์ซึ่ง
อืม
ไอคิวบอกว่าลุงทิฟฟานี่ไหมคะก็จะไปลงแข่งกับบาร์ตี้อยู่
ว้าย
<laughs>
บาร์ตี้เป็นตัวเก่งอยู่นะ
อ่ะเร็วๆขอ หนึ่งพัน คนหน่อยเร็วๆขอขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนก่อน
เพราะเมื่อกี้ถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนไปแล้ว
เออเมื่อกี้หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนสวัสดีพี่ปอนด้วยนะครับพี่ปอนเป็นมโนรานะซึ่งมาตั้งโต๊ะครัวให้เบวันนั้นด้วย หนึ่งพัน คนแล้ว
ปักหมุดแล้ว
ขออีกหนึ่งร้อยคนเดี๋ยวขอปักหมุดก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเบขอปักหมุดสปอนเซอร์ที่ให้เงินเบมาแจกทุกคนหน่อยนะครับขอปักหมุดหน่อยนะโอเคนะ ห้ามดราม่าเรื่องปักหมุดนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเบก็ไม่ได้มาไลฟ์สดบอกหวยนะคะทุกวันนี้ที่ได้มาบอกหวยเพราะว่าเขาจ้างนะคะ
จริงๆ
แต่ว่าเราบอกหวยให้คุณไปซื้อหวยกับเขาแต่ว่าเขาถ้าถูกเขาก็จ่ายจริงนะ
เออ
หายไวๆนะคะขอบคุณมากเลยครับอ่ะมาขอบอกกติกาสำหรับคุณที่จะได้ สองพัน นะครับกติกาข้อที่หนึ่งคือกดแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองหนึ่งแชร์กติกาข้อที่สองนะครับให้ add ไลน์สปอนเซอร์ที่เบปักหมุดด้านล่างสามารถกดลิงก์แล้ว add ได้เลยนะครับสามารถกดลิงก์แล้ว add ได้เลยแล้วแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานด้วยว่า add แล้วเนาะหรือถ้าใครกดลิงก์ไม่เป็นนะครับสามารถ add ไอ ดี ไลน์ที่ แอท เอส บี โอ สองสามเก้า มี at ด้วยนะ แอท เอส บี โอ สองสามเก้า หลายๆคนถามว่า เบจะบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเสียร้อยเสียดอกเบี้ยร้อยละยี่เหนื่อยมากเลยอยากถูกสามตัวตรงเพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าเราจะมีดวงก็จริงแต่ว่าเราต้องประหยัดต้อง safe zone ให้มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นใครที่หาที่ซื้อหวยอยากได้ส่วนลดเยอะๆจ่ายหวยจ่ายเงินค่าหวยน้อยๆแต่ถ้าถูกแล้วได้เงินเยอะเพราะว่าในเว็บเขาจ่ายบาทละเท่าไหร่นะมึงซื้อวันนี้จ่ายจ่ายเท่าไหร่นะ แปดร้อยห้าสิบปะหรือเก้าร้อยแปดสิบ
สามตัวเหรอเก้าร้อยห้าสิบป่ะแปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยห้าสิบ
เออ อ่ะ แปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยห้าสิบเบไม่แน่ใจถ้าใครสมัครวันนี้แล้วเบให้เลขไปไปสมัครซื้อวันนี้นะถ้าสามตัวตรงนะครับจ่ายละบาทละแปดร้อยห้าสิบหรือเก้าร้อยห้าสิบเบไม่แน่ใจเนาะส่วนสองตัวบาทละเจ็ดสิบบาทบาทละเจ็ดสิบหรือบาทละแปดสิบไม่รู้เนาะแต่เขามีส่วนลดให้ทุกคนแน่นอนสำหรับที่ไปซื้อหวยกับเขาเนาะอย่างน้อย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทุกคนได้แน่นอนส่วนลดเนาะซื้อ หนึ่งพัน จ่ายแค่หกร้อยกว่าบาท เนาะซึ่งประหยัดเงินไปเยอะมากเพราะฉะนั้นการเล่นหวยก็ หาเจ้าที่ไว้วางใจได้ถูกแล้วเจ้าไม่ชิ่งเจ้าไม่หนีเจ้านี้เขาจ้างเบมาสามปีแล้วแล้วเบซื้อหวยกับเขาจริงเสียงสะท้อนค่ะ เสียงสะท้อนหรอ ยังสะท้อนไหมคะอ่ะทุกคนจ๋าขอ กดไลค์ที่เบปักหมุดหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวแจก สองพัน บาทแล้วบอกหวยเลย
สามตัวบนแจกห้าร้อยห้าสิบอัตราจ่ายห้าร้อยห้าสิบ เยอะนะ ปกติเขาจ่ายมาเท่าไหร่
เออปกติจ่ายห้าร้อย
อ๋อเยอะนะไม่ใดๆคือส่วนลดเยอะฉันชอบ
เร็วๆอ่ะขอกดไลค์ให้หน่อยค่ะกดไลค์ให้สปอนเซอร์ให้เงินมาแจก
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
พันบาทหน่อยใครที่กดแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะมันคือออกนะคะทุกคนขามาแล้วมาแล้วอ่ะทำไมคุณดูหายแชร์หน้าเฟซด้วยนะคะแชร์หน้าเฟซด้วยครับคุณเบใช่ครับแชร์หน้า Facebook ตัวเองหนึ่งแชร์นะแล้ว add ไลน์ที่เบปักหมุดด้านล่างเลยนะเพื่อลุ้นรับ สองพัน บาทงวดนี้ซื้อห้าเจ็ดไปหนึ่งร้อยบาทได้มา เจ็ดพัน ค่ะเออ
เออ
งวดงวดที่ซื้อห้าเจ็ดไปหนึ่งร้อยได้มา เจ็ดพัน ก็คือบาทละเจ็ดสิบบาทเนาะนี่มารีวิวอันนี้คือคนที่เขาสมัครแล้วเขาไปซื้อแล้วนะครับชัดแจ๋วโอเคเนาะ ทำแล้วจ้าโอเคนะครับฝากกดไลค์หน่อยเร็วฝากกดไลค์หน่อยทุกคนเบย์อยากให้หวยแล้วแต่ขอ หนึ่งพัน คนได้ไหมอะอยากให้คุณออกได้ไหมใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้เบย์หน่อยนะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มเป็นกำลังใจให้เบย์หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้เบย์หน่อยขอ หนึ่งพัน คนแบบไม่ลดเลยขอ หนึ่งพัน คนแบบเสถียรเสถียรเนาะ สวัสดีค่ะน้องเบย์สวัสดีครับเรียบร้อยแล้วครับ add แล้วโอเคนะ add แล้วอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานด้วยนะเดี๋ยวเบย์จะ random นะครับแต่ตอนนี้รอรอกดไลค์ด้านล่างให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะใครที่ยังไม่ได้ไลค์ที่เบย์ปักหมุดด้านล่างฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับแล้วเดี๋ยวจะแจกให้ สองพัน บาทแชร์แล้วค่ะทำไงต่อ แชร์แล้ว add ไลน์ที่เบย์ปักหมุดด้านล่างเลยครับคุณพี่เป็นไลน์จะกดลิงก์ได้กดลิงก์ที่เบย์ปักหมุดก็ได้หรือว่า add ไอ ดี ก็ได้ แอท เอส บี โอ สองสามเก้า แอท เอส บี โอ สองสามเก้า นะ หายไวๆนะคะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้เนาะ อ่ะ งวดที่แล้วถูกค่ะเปิดบูชาพญานาคสี่ทิศปังมากค่ะ
เออ
คุณพี่บอกเลยว่าลด
บ่วงคือ
บ่วงคือที่สุดบ่วงนคราชบ่วงมหานคราชสี่ทิศคือที่สุด
สุด เขาก่อน
บอกเลยว่าเอาจริงๆนะจริงๆแล้วงวดนี้เบเกือบไม่ได้งานงานนี้ด้วยนะงานที่ไลฟ์หวยเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายแล้วเบก็แบบเครียดมากเลยรายได้เราจะหายไปหกหมื่น รายได้เราจะหายไป ก็เลย อ่ะ ขอปู่หน่อย แล้วก็ได้ปรากฏว่าเขาไปเคลียร์กับตำรวจแล้วทำให้เบได้กลับมาไลฟ์เหมือนเดิมเนาะก็ได้รายได้กลับมาเหมือนเดิมรายได้ไม่สูญหายมีพอมีรายได้ในการผ่อนรถนะคะทุกคนขา อ่ะเร็วๆจะถึงหนึ่งร้อยไลค์แล้วเดี๋ยวจะแจก สองพัน บาท แชร์แล้ว add แล้วค่ะโอเคครับ อ่ะเร็วๆขอหนึ่งร้อยไลค์ขอหนึ่งร้อยไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ด้านล่างฝากกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะฝากกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมคะ ฝากกดไลค์ด้านล่างให้หน่อยเนาะแล้วส่วนคนที่ add ไลน์ไปแล้วนะคะถ้าหาที่ซื้อหวยไม่ได้ลองไปสมัครซื้อกับเจ้านี้ดูเนาะสมัครไปซื้อกับเจ้านี้ดูเนาะขั้นต่ำสิบบาทเองเนาะขั้นต่ำสิบบาทในการซื้อหวยนะครับส่วนใครที่ แล้วเขามีส่วนลดให้เยอะมากส่วนลด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเบมั่นใจว่าเยอะกว่าเจ้าอื่นแน่นอนสำหรับส่วนลดเพราะว่าเบเคยซื้อหวยสำหรับคนที่ให้ส่วนลดเยอะที่สุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะสำหรับที่เบเคยซื้อมา
ใช่ใช่
เมื่อก่อนที่จะเจอเจ้านี้เนาะเบเล่นหวยมานานแล้วบอกหวยมาสามปีแล้วบอกหวยเกือบถูกเกือบทุกงวด แล้วก็มีหลายๆคนดราม่าขอพูดดราม่านิดนึง
เออ
มีหลายๆคนดราม่าว่าให้หวยสิบหางทำไมจะไม่ถูกคะให้หวยหวานแหขนาดนี้อีดอกมึงไปดูเจ้าอื่นที่เขาให้ด้วย มึงไปดูเพจอื่นที่เขาให้ด้วยเพจที่มีตุ๊กตาผีอ่ะ
เห็นอะไร
มึงไปดูนะ สามหน้ากระดาษ เอ สี่
ใช่หรอ
เออกูแคปหน้าจอไว้ด้วยเนี่ย <laughs> ไว้เป็นหลักฐาน กูให้สิบตัวมาด่ากู แล้วถูกแล้วนี่ให้สิบตัวแล้วถ้าถูกแล้วเงินก็เหลือซื้อไปเหอะซื้อสิบหางยี่สิบหางอะค่ะ ถูกเงินเหลือค่ะคุณพี่ขาใครที่ดราม่าคือป้ายหน้าเลยนะคะใครดูดูไม่ใครดูไม่ต้องดูนะคะ เพราะนี่มาให้หวยคือไม่ได้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นให้ฟรีนะคะนอกจากว่าถ้าเบให้หวยถูกใครอยากร่วมทำบุญสร้างเพจตุ๊กตาผีขำ
ใช่หรอ
<laughs> มีคนขำมีคนขำ
หรอ
เนาะ และเบมาให้ฟรีนอกจากว่าใครถูกหวยกับเบแล้วอยากทำบุญร่วมสร้างโบสถ์กับเบก็ร่วมได้ห้าบาทสิบบาทเบไม่ว่าบาทเดียวก็ได้ห้าสิบตังค์ก็ได้ไม่ต้องถามเบว่าต้องถูกหวยกับน้องเบต้องทำบุญมากแค่ไหนคะไม่ต้องนะคะกับเบห้าบาทสิบบาทบาทเดียวก็ได้เอาตามกำลังเราศรัทธาทำแล้วเราไม่เดือดร้อนทำบุญให้ได้บุญต้องทำแล้วเราไม่เดือดร้อนเนาะและของเบเบไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามแต่เนาะที่เอามาให้บูชาเราเลือกของดีบูชาแล้วเห็นผลจริงๆรีวิวเยอะมาก
จริงจริงทำ
เนาะ แล้วก็รายได้ในการบูชาที่ทุกคนบูชาไปเนี่ยแล้วก็ไปในเรื่องของการทำบุญเกือบทั้งนั้นเลยเนาะ นอกหลังจากหักค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นห้ามดราม่าห้ามว่ากันถูกกับพี่เบได้ ได้ทำบุญแล้วค่ะแม่นจริงขอบคุณมากค่ะอ่ะเร็วๆจะ หนึ่งพัน คนแล้วฝากกดไลค์ข้างล่างให้ถึงหนึ่งร้อยคนหน่อยเร็วๆขอ หนึ่งพัน คนแล้วเดี๋ยวแจก สองพัน บาทแล้วบอกหวยสองตัวนะ นี่เดี๋ยวเพื่อนฝากหยิบไอ้นี่หน่อยสิ
อะไรอ่ะ
บ่วงนคราช ที่มีคนถามไงเดี๋ยวให้ดูบ่วงสวยมาก ให้ดูบ่วงใครบูชาบ่วงไปแล้วบ้างรีวิวมาให้หน่อย ใครบูชาบ่วงไปแล้วบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้น ถูกทำบุญด้วยยินดีค่ะ นี่เบให้ดู ที่มีคนบอกว่าบูชาบ่วงไปแล้วถูกหวยนี่บ่วงเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูด้านใน ขอหนึ่งร้อยคนด้านล่างตอนนี้ หนึ่งพัน คนดูแล้วแต่ขอขอไลค์ปักหมุดด้านล่างหนึ่งร้อยไลค์เร็วเดี๋ยวจะแจก สองพัน บาทแล้วเดี๋ยวบอกหวยให้ดูบ่วงนคราชก่อนนี่อันนี้คือคนที่บูชาไปแล้วถูกหวยนะคะอันนี้คือบ่วงนคราชสี่ทิศซึ่งบอกเลยว่าบ่วงนคราชเนี่ยไม่ใช่ให้แค่เรื่องหวยนะบางคนไม่ได้หวยอย่างพี่คนที่มารีวิวให้เราเนาะมีคนนึงไม่ได้ไม่ถูกหวยแต่เขาบอกว่าตั้งแต่บูชาบ่วงนคราชมาคือทำกำไรในเดือนเดียวอ่ะไม่เคยได้ขนาดนี้แบบสวนกระแสเศรษฐกิจมากนางได้กำไรจากการค้าขายของนางสองแสนตอนแรกนางบอกว่านางไม่เชื่อไม่รู้เป็นเพราะบ่วงนคราชหรือเปล่าปรากฏว่านางเชื่อคราวหลังนางมารีวิวซึ่งเรามีรีวิวอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ จริงๆใช่เยอะมาก
รีวิวเยอะมากใครอยากเห็นรีวิวนะเดี๋ยวเบจะให้ add ไลน์สำหรับคนที่อยากบูชาบ่วงนคราชนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะแจก สองพัน บาทก่อนใครที่อยากได้รอก่อนนะและเหลือเหลือน้อยมากเลยว่าเหลือน้อยมากแล้วเหลือแค่สองร้อยเหลืออยู่เหลืออยู่แค่สองร้อยองค์แล้วสำหรับบ่วงนคราชสี่ทิศนะครับบอกเลยเดี๋ยวจะบอกสรรพคุณอีกหนึ่งทีนะอ่ะขอหนึ่งร้อยไลค์ค่ะอีกสิบ สิบอีกสิบไลค์เร็วๆอีกสิบไลค์ด้านล่างแล้วเดี๋ยวแจก สองพัน บาทคุณดู หนึ่งพัน คนอย่าออกค่ะเดี๋ยวแจกให้ สองพัน บาทก่อน
แจกโลแจกโลใครแอดเลย
อ่ะใครที่จะได้ สองพัน บาทฟังกติกาอีกหนึ่งรอบคุณที่จะได้ สองพัน บาทสำหรับคุณที่จะได้ สองพัน บาทคือกดแชร์หน้า Facebook ตัวเองหนึ่งแชร์เป็นสาธารณะกติกาข้อที่สอง add ไลน์ด้านล่างที่เบปักหมุดหรือสามารถกดลิงก์ได้เลยถ้าใครกดลิงก์ไม่เป็นสามารถ add ไอ ดี ไลน์ได้ที่ เอส บี โอ สองสามเก้า ไลน์นี้เป็นไลน์สำหรับคุณที่อยากสมัครเข้าซื้อหวยเพราะว่าเขามีส่วนลดให้สูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกแล้วจ่ายจริงจ่ายเร็วไม่จกตานะคะจ่ายจริงจ่ายเร็วไม่จกตาเนาะใครที่อยากได้ สองพัน บาท add ไลน์ด้านล่างแคปหน้าจอเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรา random แจกเลยนะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะ
อ่ะไม่ ไม่ให้พิมพ์อะไรมาก่อนเหรอจะได้เลื่อน
เออใช่แล้วใครที่ทำทั้งสองอย่างครบแล้ว add ไลน์แล้วแชร์หน้า Facebook ตัวเองแล้วกดเลขเก้ามาค่ะกดเลขเก้ามาเดี๋ยวเบจะ random แจกหนึ่งคน สองพัน บาทกดเลขเก้ามาเลยใครทำครบแล้วกดเลขเก้ามาเลยขอเลขเก้าเลยค่ะขอเลขเก้าเลยค่ะบ่วงนคราชบูชาเท่าไหร่เหรอคะเดี๋ยวบอกนะคะตอนนี้ไม่บอกก่อนอุ๊บ
อืม
เออตอนนี้ไม่บอกก่อนอุ๊บนะ
ถูกหวยแล้วค่อยมาบูชาหรือจะบูชาเลยก็ได้
เออ
แต่ว่าก็ต้องรีบนะคะถ้าปางเปิดโลกก็แบบรับบทนางไม่ทันเยอะ
อ่ะกดเลขเก้ามาเลยค่ะสำหรับคุณที่ทำถูกทำถูกกติกาทั้งสองอย่างแล้วกดแชร์หน้า Facebook ตัวเองแล้วนะคะแล้วก็ add ไลน์ที่เบปักหมุดด้านล่างแล้วกดเลขเก้ามาเดี๋ยวเบจะ random แจกหนึ่งคน สองพัน บาทสำหรับคืนนี้เอาเงินไปทำทุนในการซื้อหวยหรือจะเอาเงินไปทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องของคุณเลยเร็วอุ้ยคุณดูหายสองร้อยอะคุณดูหายสองร้อยขนาดนี้ energy มาแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เป็นลมตอนนี้หายแล้วนะคะ
ใส่หมวกแล้วหายเลยอะ
ใส่หมวกแล้วหายเลยอ่ะ
นะ
อ่ะเร็วๆกดแชร์หน่อย ใครที่ยังไม่ได้แชร์กดแชร์เลยนะคะอ่ะดูหวยเลยจ้าอันนี้คือหวยสองตัวที่เบให้นะจ๊ะ อันนี้หวยสองตัวที่เบให้และเลขที่เบชอบมากเดี๋ยวเบจะติ๊กให้ด้วย เลขที่เบชอบมากมีเลขนี้ เลขนี้ แล้วก็เลขนี้ เนาะอันนี้คือสามตัวเนี้ยคือเลขที่เบชอบมากเป็นพิเศษสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ให้ซื้อสักห้าสิบบาทแต่เลขนี้คือที่สุดที่ชอบมากที่สุดแล้วในงวดนี้
ไหน ว้ายเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
แล้วนี่หาซื้อคือหาซื้อไม่ได้เลยเลยต้องซื้อใต้ดินเดี๋ยวจะไปซื้อในเว็บคืนนี้แหละ เดี๋ยวมันอั้น นี่นะคะเลขนี้คือเลขที่ชอบมากที่สุดนะคะแล้วนี่คือเลขที่รองลงมาจากเลขที่ชอบมากที่สุดแล้วนี่รองลงมาอีกนิดนึงเนาะ ส่วนด้านล่างที่เบบอกว่าซื้อกันพลาดไว้ก็อย่าลืมซื้อกันพลาดไว้ด้วยห้าบาทสิบบาทอันนี้เราอยากซื้อห้าสิบนะคะหรือว่าใครอยากสนับสนุนรัฐบาลให้ซื้อเรือดำน้ำก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> โอเคนะคะ
เลขนี้ก็สวยอยู่นะแอบชอบ
อืม โอเคนะจริงๆแล้วอยากให้ซื้อหนึ่งเก้าติดไว้ด้วยนะเพราะว่าหนึ่งเก้าเป็นวัน
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งเก้าเป็นวันที่เบรับครูมโนราแต่เพียงแค่เบไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะครับเพียงแค่เบไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะครับ
ใช่ใช่
เนาะยังไงก็ลองดูนะจ๊ะลองดูนะ
หนึ่งเก้าด้วยนะจริงๆหนึ่งเก้า
ฝากหนึ่งเก้าไว้อีกหนึ่งตัวแล้วกันกันพลาดอีกหนึ่งตัวเนาะเดี๋ยวเบค่อยเขียนเพิ่มวันพรุ่งนี้เนาะฝากหนึ่งเก้าอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับส่วนคนที่อยากบูชาบ่วงนาคราชสี่ทิศให้รีบบูชาเลยนะเพราะว่าเหลือแค่สองร้อยห้าสิบองค์หมดแล้วหมดเลยนะครับใครที่จะบูชาสามารถ add ไลน์ได้เลยที่ แอท เอ็ม ที แปดแปดแปด เนาะแล้ววันพรุ่งนี้เบจะมาขอเลขธูปจากครูมโนราจากตาพลานบุญและพลานคงพานคงให้นะ
ตอนนี้มีคนทักมาแค่สองคนนะเดี๋ยวพอหมดแล้วก็จะมาวอลแวร์เหมือนพระปาง
เออพระปางคือตอนนี้มีคนถามว่าน้องเบไม่ทำอีกเหรอคะไม่มีอีกแล้วเหรอคะ
แต่เราเปิดสามเดือนนะ
เออ เราเปิดจองสามเดือนซึ่งหมดแล้วนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์คือไม่มีการจัดทำเพิ่มนะต้องรอทางวัดว่า
จะให้ทำ
ปีใหม่เนี้ยจะทำหรือเปล่าเนาะ
อืมแต่บ่วงอ่ะน้อยกว่าพระปางอีกนะ
ใส่เสื้อสีอะไรคะสำหรับสีเสื้อเดี๋ยวเบขออนุญาตแจ้งวันพรุ่งนี้เนาะ
อ๋อ